สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้ครับมาเมืองรถแมคโครขุดดินกันครับ ตอนนี้ขุดไปได้แล้วประมาณ 80% ครับผมเหลืออีก 20% น้อยๆนี่ครับพี่น้อง ใช้เวลาขุด 1 วันนะครับครับอีกครึ่งวันนะครับก็น่าสิแล้วพร้อมแต่งขอบนะครับพี่น้อง ก็สิแต่งขอบนี่ให้เรียบร้อยก็สิสวยงามครับ การขุดคลองขุดสระของเฮานี่ความกว้างอยู่ที่ 18 เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ 34 เมตรครับตอนนี้ก็เจอตาน้ำนิดหน่อยนะครับเจอตาน้ำนิดหน่อย พื้นด้านล่างนี่ก็สิเป็นดินล้วนนะครับ ดินล้วนปนทรายนะครับแล้วก็พื้นสำหรับพื้นสุดๆเลยครับที่เห็นดำๆนี่เพิ่นสิออกเป็นคล้ายๆดินน้ำมันครับ คล้ายๆเป็นดินน้ำมันหรือว่าดินเหนียวนะครับเนาะ ทางด้านข้างนี่ก็สิเป็นประมาณว่าดินทรายแน่นะครับด้านบนนะครับ ส่วนมากก็สิเป็นทรายแต่พื้นล่างนี่ครับ เป็นพื้นที่สามารถเก็บน้ำได้ดีครับ นี่ครับรถแมคโครของเฮาขุดกำลังเร่งงานครับ พื้นที่ที่ใช้ในการขุดก็ประมาณเกือบ1ไร่นะครับ หรือประมาณ1ไร่นะครับ1ไร่เศษๆนะครับ ขุดสระเก็บน้ำนี่ก็มีประโยชน์หลายครับพี่น้องหลายประโยชน์หลาย ถ้ามีน้ำก็ได้ปลาครับ ได้น้ำมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ บางคนก็ บ่พอใจนะครับว่าต้องมาเสียที่เสียทางในการเฮ็ดนานะครับ ถ้าการเฮ็ดนาของเฮานี่ครับพี่น้อง บ่มีน้ำผลผลิตก็บ่มีประโยชน์ครับ ปลูกหยังก็บ่ได้ถ้าเรามีแหล่งเก็บน้ำครับพี่น้อง มีแหล่งเก็บน้ำมีแหล่งเก็บอาหารหนึ่งล่ะครับรอบคูสระของเฮานี่ สามารถที่จะปลูกผักปลูกของกินได้บ่ว่าสิเป็นบักพร้าวเป็นบักหุ่ง เป็นผักต่างๆเอาไปขายได้ก็ได้เงินครับ หลายคนคิดบ่ถึงตรงนี้นะครับหลายคนคิดว่าที่ว่าเสียพื้นที่ในการทำนาบ่กล้าสิขุดเนาะครับ อย่างขุดนี่ของเราก็มีปัญหาครับพี่น้อง มีปัญหาเรื่องของในครอบครัวนี่ล่ะเพิ่นบ่เห็นด้วยนำเพิ่นบ่ ยินดีนำเนาะครับ ว่าบ่อยากให้ขุดหม้องนี้ หม้องหั้นอยากให้ขุดหม้องหั้นหม้องนี้แต่ว่าความเป็นไปได้นะครับการทำงานการขุดสระการขุดของโครงการนี่ มันต้องมีพื้นที่ที่ได้ ขนาดมาตรฐานนะครับ นี่คือเพิ่นมาขุดให้เนาะครับ ของโครงการทางรัฐบาลเพิ่นสนับสนุนมา เฮาสิไปเอาแต่ใจเฮาบ่ได้ครับไปขุด ส่ำนั้นส่ำนี้ไปขุดหม้องหั้นหม้องนี้เอาดินไปไว้หม้องหั้นหม้องนี้บ่ได้ครับ มันก็ต้องเฮ็ดตามสเปคนะครับ ตามสเปค เวลาเขามาตรวจงานมันจั่งสิผ่าน อันนี้คือของผลเสียของการขุดสระนะครับ ในเรื่องของครอบครัวพี่น้องนะ เกิดความทะเลาะทะแยงกันอยู่ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่างครับ สิ่งที่เห็นนี่ก็คือ มันสิสามารถต่อยอดให้เฮาได้ในการเฮ็ดนา ต่อยอดให้เฮาเฮ็ดในเรื่องของการเกษตรได้ สมมุติว่ามีนา 5 ไร่ 6 ไร่นี่ครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่แบ่งบ่จัดสรร เฮาสิมามัวแต่เฮ็ดนาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ซ่านี่ 10 ปี 100 ปีก็บ่รวยครับ มันได้ข้าวก็จริง ถ้าคุณบ่ตั้งใจเฮ็ด บ่ตั้งใจดำอีหลี มันก็บ่ได้ข้าว ปีใดน้ำแล้งน้ำแห้งก็บ่มีน้ำเฮ็ดนา มันก็บ่ได้ผลประโยชน์คือเก่า อันนี้ล่ะจั่งว่าตัดสินใจเฮ็ดในตรงนี้ เพราะว่าเฮาสิได้มีแหล่งน้ำ มีแหล่งอาหาร สิได้สิ่งต่างๆ ได้ประโยชน์สิ่งต่างๆ จากการขุดสระนี่แหละครับพี่น้อง น้ำของเฮาก็สิมี อนาคต เดือน 5 เดือน 6 นี่น้ำก็สิมาแล้วครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อครับเด้อ ฝากกดติดตามอมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยงนำแหน่ครับ กับทางช่องยูทูบเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ